สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำลาบหมูสับเส้นแก้วค่ะ อาหารกึ่งเพื่อสุขภาพนะคะ <laughs> ก็คือเราจะทานเป็นเส้นแก้วแทนข้าวไปเลยนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำให้เส้นแก้วของเรานิ่มแล้วก็อร่อยนะคะ ด้วยการใส่ใส่เบกกิ้งโซดาผสมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า แล้วเราก็เอาเส้นแก้วของเรานะคะ ลงไปแช่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ถ้าใครมีเวลาไม่มากก็ประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะมารวนหมูสับค่ะ ที่บอกว่ากึ่งสำเร็จรูปก็เพราะไงค่ะ เพราะว่าเขาเป็นหมูติดมันเนาะ <laughs> ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เกลือเติมน้ำหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็คนๆเขาให้เข้ากันนะคะ เราอยากได้แบบหมูสับแบบที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ติดกันอะเออเนี่ยแบบเนี้ย แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราก็ค่อยจะมาคนเขาอีกรอบนึงจ้า เราก็พยายามทำให้เขาแบบไม่ติดกันเนาะนี่เห็นไหม นี่เริ่มเดือดแล้วเราก็จะมาคนๆเขานะคะ เพื่อให้เขาไม่จับตัวกันเป็นก้อนจ้า รวนหมูให้สุกเลยนะคะ หมูดิบกินไม่ได้เด้อ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปด้วยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกลงไปรวนๆในหมูสับนะคะ ก็สามารถเอาไปลวกต่างหากได้เลยนะคะ แต่ของเราคือขี้เกียจล้างหม้อค่ะ <laughs> อันนี้เป็นความลับนะ อย่าบอกใครนะ รู้กันแค่เราสองคนเด้อ แล้วก็คนให้เขาสุกเลยนะคะ แล้วระหว่างนั้นนะจ๊ะเราก็จะมาลวกเส้นแก้วค่ะ เส้นแก้วที่แช่เบกกิ้งโซดานะคะ เราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาลวกเนาะ สับแล้วก็เห็ดเข็มทองของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตักเขาใส่ชามผสมค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มทำลาบกันได้เลยจ้า เส้นแก้วเราก็ลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราก็ไม่รู้ต้องลวกนานเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เติมไปเลยจ้าน้ำปลาพริกนะคะ อันนี้คือชอบเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยจ้า เราเติมน้ำตาลหน่อยนึงนะคะ ตามด้วยมะนาวจ้า เติมอ่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มเนาะ ถ้าแบบว่ามันจืดไปก็สามารถเพิ่มได้จ้า ข้าวคั่วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใส่เยอะเกินไป เค็มเกินไป เดี๋ยวมันจะแก้ยากนะคะ ก็เติมอ่อนๆไปก่อนเนาะ อันนี้ก็เติมอ่อนๆไปจ้า ไม่ได้ตวงด้วย <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เห็ดเข็มทองเขาอาจจะติดกันหน่อยนึงก็แยกๆเขาหน่อยเนาะ พอเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาชิมเขาค่ะ เราชิมแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเขาขาดเปรี้ยวเนาะ เราก็เติมมะนาวลงไปจ้า คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่พวกหอมนะคะ วันนี้เรามีแค่ผักชีจ้า เราก็ใส่แค่ผักชีเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่จริงหอมแดงก็มีแหละ แต่ขี้เกียจหั่น ใส่แค่ผักชีก็พอน่ะ เห็นไหม มีสีเขียวๆก็น่าทานแล้วค่ะ โอเคค่ะ ลาบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตักใส่จานค่ะ วันนี้มีผักชอยลวกด้วยนะคะ ก็เป็นเมนูแบบกึ่งๆเพื่อสุขภาพนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบหมูสับเส้นแก้วของเรา เมนูกึ่งเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ หน้าตาน้องเป็นยังไงคะ น่าทานหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ขออนุญาตไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย